กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุท คงเทศสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับวันนี้อาจารย์มาหน้าใสมาเลยฮะหน้าตาผ่องใสเบิกบานนะครับความผ่องใสเบิกบานของคนเราเนี่ยมันเกิดได้ทั้งสองทางนะครับทั้งภายนอกและภายในคือภายนอกเนี่ยมีการดูแลบำรุงกันเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อารมณ์ที่แจ่มใสความคิดที่ดีงามเนี่ยมันก็จะคือคิดดีนะฮะเวลาคิดดีเนี่ยมันส่งผลออกมาที่ใบหน้าตาเป็นประกาย
อืม อา อืม
กับภายในถ้าหากว่าร่างกายของเราสมบูรณ์ดีมันก็ทำให้สมบูรณ์และสวยงามตามลักษณะของตัวเรา
อืม
นะครับแบบนี้ดีกว่าพยายามสมบูรณ์สวยงามแบบคนอื่นเขา
อืม
ต้องเหลาจมูกแหลม <laughs> ตลอดเวลา
โอ้
มันไม่ได้แสดงความสมบูรณ์สวยงามถ้าเราจะสมบูรณ์สมบูรณ์ด้วยตัวเราเองแบบนี้คือกินของดีดูแลสุขภาพใจสุขภาพกายให้ดีนะครับแค่นี้ทุกอย่างมันก็จะเปล่งประกายออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งพอเป็นเรื่องของการกินของดีๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าให้กินของแพงนะครับ
สุขภาพให้ดี อืม
ของที่ไม่ต้องแพงแต่ว่ามีคุณสมบัติที่ดีมันก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วอาหารไทยของเรานะครับมีคุณสมบัติตามที่ว่านี้เป๊ะเลยคือเป็นของดีโดยที่ไม่ต้องแพงเพราะเรากินได้ตามฤดูกาลมีของตามธรรมชาติเยอะแยะมากมายนะอาจารย์เลือกกินอาหารตามฤดูกาลเนี่ยเขาว่าดีสุดเลยนะเพราะว่าฤดูต่างๆเนี่ยมันจะมีพืชพันธุ์เฉพาะออกมาไอ้ที่มันออกมาตอนนี้เพราะว่ามันธรรมชาติเขารู้อยู่แล้วว่า ร่างกายมนุษย์ต้องการสิ่งเหล่านี้เข้าไปเสริม
ค่ะ
นะฮะอย่างหน้าร้อน จำได้เลยต้นไม้ที่บ้านที่จะออกช่อเล็กๆออกใบเยอะๆกันในช่วง ร้อนต่อฝนหรือว่าที่ช่วงร้อนจะจัดเนี่ยคือต้นสังกรณีตรีชวา
อืม <laughs>
<laughs> คือฟ้าทลายโจร
อืม
ซึ่งพอมันออกเยอะเพราะอะไรเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่คนจะเป็นหวัดเยอะจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องระบบทางเดินหายใจเยอะซึ่งไอ้ตัวว่านที่ว่านี้ตัวตัวฟ้าทลายโจรสังกรณีตรีชวาที่ว่านี้เอามาต้มเป็นชา
ค่ะ ค่ะ
คือใบสดเลยเนี่ยต้มไม่ต้องตากแห้งนะครับดื่ม
อืม
มันช่วยเรื่องของระบบทางเดินหายใจ
ใช่
แล้วมันออกในช่วงระยะเวลาเนี้ย แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรากิน อาหารตามฤดูกาลนะครับเราพร้อมที่จะสุขภาพดี
อือฮึ
นะครับทำไมทุเรียนต้องออกหน้า หน้าร้อน
อืม
เพราะว่า เราอยากกินทุเรียนหน้าร้อน
<laughs>
สงสัย
อันนี้คิดเอง
<laughs> เพราะว่าทุเรียนพอออกมาหน้าร้อนคนกินแล้วมันก็มันมีโพแทสเซียมใช่ไหมอาจารย์มันก็
ใช่ค่ะมีโพแทสเซียม
ขับเหงื่อ
อืม
การขับเหงื่อเนี่ยมันคือลดอุณหภูมิผิวกายเราให้เย็นลง
อืม
แบบนี้นะครับแล้วก็มันยังมีอย่างอื่นที่เขาบอกว่าเอามากินด้วยกันได้ผลดีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็มีงานวิจัยปัจจุบันนี้บอกไม่จำเป็นต้องกินด้วยกันเลยไอ้มังคุดเงี้ยก็กินแยกก็ได้
อ๋อใช่เห็นก่อนค่ะ
ก็ต่างคนต่างกินก็ได้ไม่ต้องมากินด้วยกันก็ได้เพราะว่าพอกินด้วยกันแล้วเนี่ยความหวานจะยิ่งเพิ่มแต่ถ้ากินแยกกันเนี่ยตัวมังคุดเองมันก็มีสารที่มี ประโยชน์ทั้งตัวเนื้อและตัวเม็ดจันเคยกินเม็ดมังคุดใช่ไหมครับ
อืม เคยค่ะ เคย
ตอนที่คนเขาบอกให้ผมกินนะทีแรกผมก็บอกเขาต้องหลอกผมแน่ๆเลยแต่เขากัดกินให้ดูเขาแบบว่าเอานี่นี่นะเม็ดนะเอาแล้วเขากัดกินให้ดูก็เลยลองกับเขาบ้างแต่เขาบอกว่าถ้าจะให้ดีต้องกัดไปพร้อมๆกับเนื้อมันด้วย
อืม ค่ะ
เพราะตัวเม็ดมังคุดเองเนี่ยมันไม่มีรสชาติอะไรมันก็จะแค่แบบ เหมือนกัดอะไร ที่ที่แข็งๆกรอบๆใช่
แข็ง ๆกรอบๆ อืม
ไม่มีรส
ค่ะ
คุณอาจจะไม่อยากกินก็ได้แต่ถ้ากัดไปพร้อมกับเนื้อมังคุดเนี่ยมันก็จะได้ความหวานของเนื้อปนไปด้วยเขาบอกโอ้โหมันมีคุณสมบัติเยอะมากเลย
ใช่
คนที่ หลอกล่อให้ผมกินเม็ดมังคุดคือคุณสัญญาคุณากร
อ๋อ
<laughs> โกโกแกต้องกินแกต้องกินพี่พี่อย่ามาหลอกผม <laughs> เขาก็กัดให้ดูเลยบอกโอ้ เออ จากนั้นมาก็ไม่เคย <laughs> ไม่เคยทิ้งเม็ด
ไม่เคยทิ้งไง กินให้มันหมดเลยอืม
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นลักษณะใกล้เคียงกันกับสิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงตำรับ มันจะใช้คำว่าอะไรดีฮะของหวานนะของ
น่าจะเป็นของหวานได้
ของหวานนะฮะซึ่งตัววัตถุดิบเนี่ยเรามักจะรู้จักกันจากการใช้ภายนอก
อือฮึ
แต่วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังมาใช้ภายใน <laughs> กันบ้าง
<chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวคุณ คุณผู้ฟังงงแล้วนะทำอะไร
งงอะไรดีก็คือปกติเนี่ยเราใช้เขาภายนอกนี่คือภายนอกทั้งสองด้านเลยนะครับคือใช้ตัวเขาอะภายนอก
<chuckles> อืม
เวลามาใช้กับตัวเราก็ใช้ภายนอก
อือฮึ
แต่วันนี้เราจะเอาภายในตัวเขาเนี่ยมาใช้ภายในกับเราคือกินเข้าไปเลย
ค่ะ
นี่แน่
งงแล้วค่ะ <chuckles>
งงเลยแต่เดี๋ยวพอบอกชื่อมาปุ๊บไม่งงแล้วรู้จักทันทีเลยวันนี้เรานำวัตถุดิบอะไรมาคุยกันครับอาจารย์ครับ
อืม ว่านหางจระเข้ค่ะ
ชัดเจนมากนะครับว่านหางจระเข้เนี่ยแต่ดั้งเดิมเลยนะครับที่ผมรู้จักเขาเมื่อตอนยังเด็กๆอยู่เป็นวัยรุ่นตอนต้น <laughs> ตอนนั้นนะรู้จักจากการที่พลาดฮะคือที่ห้องระเบียงมีว่านหางจระเข้การที่มีว่านหางจระเข้อยู่เนี่ยเพราะว่ามันสวย
<chuckles> อืม
ผมชอบรูปทรงเขาที่เขาจะตรงขึ้นไปเหมือนหางจระเข้จริงๆเลยนะฮะแล้ว
อืม ใช่ค่ะเหมือน
แล้วก็มีหนามแหลมๆซึ่งผมคิดว่ามันสวย
ค่ะ อืม
แล้วพันธุ์ที่มีตอนนั้นน่ะคือมันใหญ่มากอาจารย์มันใหญ่กว่าฝ่ามือ
อือฮึ
เพราะฉะนั้น ก็ รดน้ำอยู่กับเขามายาวนานด้วยความรู้สึกว่าเขาเป็นของสวยชนิดหนึ่งแล้วก็รู้คุณสมบัติของเขาว่าเขาช่วยลดอาการระคายเคืองที่เกิดจากความร้อนแผลผุพองทั้งหลายไม่เคยคิดว่าจะต้องใช้
อืม
<laughs> แล้ววันหนึ่งรีดผ้าแล้วเตารีดแต่แทนที่จะรีดลงบนบนผ้าก็นาบมาบนหลังมือ
อืม
แสบร้อนมากแล้วมันพองขึ้นมาเห็นทันทีเลยแล้วไอ้อาการพองเนี่ยถ้าทำมันไม่ดีถ้าผิวตรงนั้นมันหลุดลอกออกมานะโอ้โหคราวนี้มันจะเป็นเนื้อแดงๆที่มันแสบมากนะอาจารย์
ใช่ โอ้โฮ ใช่
ผมก็ไปตัดพี่หางจระเข้มาเป็นการใช้ครั้งแรกมันก็จะมีไอ้ยางขาวๆเห็นๆเลยอะแล้วยางของเขาเนี่ยมันมันขาวๆเหลืองๆนะอาจารย์
ใช่ค่ะ
แล้ว
ติด
ยางเนี่ยมันติดมีดอะให้เราเห็นเลยว่าแกอย่าไปแตะโดนมันทีเดียวนะ
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยว่ามันติดมีดแบบว่าเป็นรอยหนืดทันทีอะแต่ว่าเนื่องจากกาบใบมันมันหนาอาจารย์
ค่ะ
ผมก็แล้วก็ยังแสบร้อนอันนั้นอยู่ฮะก็คว้าพี่ที่ตัดด้านขวางมาแล้วโปะลงไปบนผิว
อืม
มันเป็นความมหัศจรรย์พันลึกชนิดที่โปะปุ๊บหายปั๊บ
หายปั๊บ
ความแสบร้อนหายทันทีอ่ะ
อืม
ไม่ได้ค่อยๆลดลงอ่ะ <laughs> แล้วแล้วตอนแรกผมนึกผมชาหรือเปล่า
<chuckles>
<laughs> มันมันเย็นอาจารย์แล้วผิวตรงนั้นเนี่ย
เนื้อหลุดไปด้วยไหม?
ไม่หลุดฮะผิวตรงนั้นคืออันนี้เป็นความมหัศจรรย์มันคือตัวมันเองมันลื่น
<chuckles> ใช่ค่ะใช่
เพราะฉะนั้น มันก็จะไม่ดึงผิวตรงนี้นะครับแล้วแล้วความเย็นเนี่ยมันทำให้ผิวหดตัวหดตัวปุ๊บไอ้ที่มันพองอยู่เนี่ยมันก็ยุบแล้วไม่มีแผลไม่มีแผลเป็นไม่มีรอยดำไม่มีอะไรเลยอ่ะเออมันดีงามขนาดนี้จริงๆเลยนะ
ใช่ๆ ก็ยุบ อืม ค่ะ
ไม่รู้เป็นเพราะสายพันธุ์หรือเป็นเพราะว่าคุณสมบัติทั้งหมดของของไอ้ตัวหางจระเข้ทุกพันธุ์เป็นแบบนี้ก็ไม่รู้อาจารย์
เอ่อ ทุกพันธุ์มีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน แต่บางพันธุ์เนี่ยที่เขา
อืม
เอ่อ ปลูกเอาไว้เพื่อที่จะไปทำเป็นครีมบำรุงผิวทำครีมอะไรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
จะเป็นมักจะ มันจะมีอยู่ สี่ห้า สายพันธุ์ที่ ที่ใช้เฉพาะอันนี้
แสดงว่าอันที่ผมได้
มี
ได้มาที่ได้พันธุ์ดี
ค่ะ
โดยไม่รู้ตัว
<chuckles>
<laughs> จากนั้นก็เลยแบบว่าโอ้โหรักใคร่ชอบพอกับคุณครับ มากๆมันมหัศจรรย์มากจริงเราไม่เคยคิดว่ามันจะได้ผลขนาดนี้แปะปุ๊บหายปั๊บจริงอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่จริงๆ
<laughs> แปะปุ๊บหายปั๊บอย่างมหัศจรรย์มาก
เคยเจอเหมือนกัน คือโดนทอดของอะค่ะ แล้วน้ำมันกระเด็นใส่
ครับ
เคยเดิน เคยโดนอะไรน่ะ เตารีดเหมือนคุณโกมุทแต่ว่าไม่ได้นาบหรอกนะคะ
ครับ
คือวางอยู่ข้างบนแล้วก็อะไรมันตกก็ไม่รู้
ครับ
แล้วก็ก้มลงไป แล้วมันดันไปเกี่ยวสายเตารีดหล่นใส่แขน
หล่นอุ้ย
อา
แล้ว
ก็ได้ ก็ได้คุณหางจระเข้นี่แหละค่ะ
หางจระเข้เหมือนกัน อืมแต่ก็ไม่มีร่องรอย
ก็ไม่มีร่องรอย
ใช่ครับซึ่งตัวหางจระเข้เนี่ยสรรพคุณของเขาจากภายนอกคือเป็นแบบนี้นะครับก็คือที่ภายนอกของเขาเขาจะบำรุงเขาจะดูแลรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกแล้วเขาว่ากันไปถึงสิวด้วย
ค่ะ
แต่อาจารย์เคยบอกเอาไว้ว่าพวก
พวกภูมิแพ้ที่เป็น
ภูมิแพ้ก็ได้อืม
ค่ะ คือเกิดผื่นคันขึ้นมาโดยหาสาเหตุไม่ได้
ครับ
นะคะ ก็ใช้ได้
อืมครับแต่วันนี้เรารู้สึกว่าการใช้แต่ภายนอกอย่างเดียวไม่พอแล้ว เราจะใช้ภายใน อาจารย์จะเอาไปทำอะไรครับหางจระเข้วันนี้
วันนี้เอาไปต้มน้ำตาลค่ะ
ต้มน้ำตาลแล้วกินเป็นเครื่องดื่มอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
เป็นขนมเป็นเหมือนเหมือนลอยแก้ว
เป็นขนม อ๋อหางจระเข้ลอยแก้วแบบนี้กินใส่น้ำแข็งกินชื่นใจชื่นใจแบบนี้เออพอนึกภาพออกเพราะว่าลักษณะเนื้อในเขาเป็นวุ้นๆแต่มันตัดกินแบบนี้ได้เลยอาจารย์
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เลย คือ ด้วยความที่อ่าตัวหางจระเข้ว่านหางจระเข้เนี่ยนะคะพอถ้าสมมุติว่าอย่างที่คุณโกมุทเล่าพอเราตัดมาอันใหญ่ๆหนึ่งอันเลยเนี่ย
ครับ
มันจะเจอยาง
ใช่ครับ
นะคะยางเนี่ยจะอยู่ที่เปลือกสีเขียวเพราะนั้นอันแรกเลยลำดับแรกคือต้องเอาปอกเปลือกสีเขียวทิ้งให้หมด
ครับ เขียวแข็งๆรอบนอกครับ
ใช่ค่ะจากนั้นมาก็ยังจะมีเป็นส่วนที่เป็นวุ้นๆ
ครับ
กับมีส่วนที่มันเป็นเนื้อเหมือนเป็นเนื้อเนื้อแข็ง เหมือนเป็นก้อนอะ
ครับ
เป็นก้อนมันมีเนื้อก้อนใช่ไหมคะแล้วก็มีเหลวๆเจลแล้วก็มีเปลือกแข็ง
ครับ ครับ เปลือก ครับ
เราจะต้องเอาแต่เฉพาะไอ้ตรงที่เป็นเนื้อก้อนเนี่ยเอามาทำ
อ๋อซึ่งไอตัวเจลที่ว่าเนี่ยก็คือตัวเจลที่ใช้กับผิวภายนอก
ใช่ค่ะ
เราจะไม่กินเข้าไป
ไม่กินเข้าไปค่ะ
อ๋อมีกรรมวิธีในการทำยากไหมฮะอย่างนี้
อ่า ก็มันมันก็ไม่ยากแต่เพียงแต่ว่ามันก็ต้องใช้ระยะเวลาใช่ค่ะ
หลายขั้นตอนหน่อยหนึ่งอืมครับ
นะเมนูของหางจระเข้ต้มน้ำตาลที่จะมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังวันนี้นะคะมาจากหนังสือตำรับสายเยาวภา
ครับ
ที่ได้มีการเอาเอ่อหางจระเข้เนี่ยเอามาใช้ต้มกับน้ำตาลกับน้ำลอยดอกไม้โดยมีเครื่องปรุงก็คือเอาว่านหางจระเอาหางจระเข้เนี่ยนะคะ
อืม ครับ
สัก สามสี่ กาบ
ครับ
ให้ดูเป็นกาบอวบๆโตๆ
ใหญ่ๆ อ่าให้มันมีเนื้อหน่อย
เพราะมันจะได้ ค่ะให้มันมีเนื้อเท่ากาบเล็กมามันอาจจะหาเนื้อไม่ได้เลย
ฮะ ครับ ไม่ได้ <laughs> มีแต่เปลือก
ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยคือตามชอบนะคะน้ำน้ำลอยดอกไม้
ครับ ก็คือให้มันมีกลิ่นหอมอวนอยู่ในน้ำนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะน้ำกุหลาบน้ำมะลิน้ำชวนาถก็แล้วแต่มีเท่าที่มีแต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็อาจจะใช้น้ำหอมอ่าพวกกลิ่นวานิลา
ครับ อ่า
มาเพิ่มเติมได้
ครับ
ค่ะวิธีทำหัวใจสำคัญก็คือการทำความสะอาดไอ้ตัวกาบจระว่านหางจระเข้
ครับ
นะคะโดย อ่าจากที่ว่านเราเอามานะคะเมื่อกี้ปอกเปลือกออกหมดแล้วมันก็ยังเหลือเป็นเจลเจลวุ้นๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ให้หั่นเป็นชิ้นบางๆหั่นไปเรื่อยๆหั่นตามขวางค่ะหั่นทั้งเจลนะคะ
ครับ หั่นหั่นทั้งเจลเนี่ยนะครับ ครับ
แล้วก็เอาลงไปแช่ไว้ในน้ำเกลือ
น้ำเกลือนี่เข้มข้นสักแค่ไหนอาจารย์
น้ำเกลือไม่ต้องเข้มข้นมากน้ำเกลือเอ่อสมมุติว่า น้ำหนึ่งกะละมังน่าจะประมาณสัก สามสี่ ลิตร สามลิตรจะใช้เกลือสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ อ๋อครับ
นะคะละลายแล้วก็แช่น้ำเอาทิ้งเอาไว้ประมาณห้านาที
ครับ ครับ
จากนั้นให้ล้างออกด้วยน้ำเปล่าหลายๆครั้ง
ก็คือช่วงที่แช่ไว้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าตัวเกลือเนี่ยมันไปทำปฏิกิริยาใดๆก็ตามกับตัววุ้นเพื่อให้วุ้นรอบนอกเนี่ยมันเหลวลงมันแต่มันยังไม่ถึงขั้นหลุดออก
มัน ค่ะอ่า ใช่ค่ะ
เราต้องมาล้างน้ำเปล่า
ล้างน้ำเปล่า
เอาออกสักสองสามครั้ง
ค่ะ
ครับ
ล้างน้ำเปล่าจนกระทั่งเหลือแค่เป็นชิ้นเนื้อ
ข้างใน
ข้างในนะคะทีนี้เป็นชิ้นเนื้อเนี่ยมันก็จะเป็นนุ่มๆ
ครับ
นุ่มเอ่อนิ่มเลยแหละนิ่มก็ให้เอาน้ำเนี่ยกวนสันส้ม
ครับ ครับ
แล้วก็เอาลงไปแช่ในน้ำที่ละลายสันส้มเอาไว้
ไอ้ตัวชิ้นเนื้อนี้คือที่ที่มันนิ่มที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดเอาไปต้มเลยมันจะเละ
เละค่ะหายไปเลย
ก็เลยเอามาแช่ไว้ในสารส้มเออเพื่อให้มัน
อ่ามันกรุบอ่ามันกรุบกรอบแล้วมันทรงตัวแข็งตัวขึ้นเพราะว่าตัวสันส้มเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในช่วยในเรื่องของความกรุบกรอบ
คงตัว ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
นะคะอ่าแล้วก็ต้องแช่ทิ้งเอาไว้สักระยะหนึ่งนะคะได้
ครับ
ห้าถึงสิบถึงสิบห้านาทีแล้วแต่ความเข้มข้นของสันส้ม
ครับ ครับ
เพราะว่าที่เคยทำเนี่ยแช่ไว้สิบห้านาทีเลย
ครับ
นะคะแล้วพอแช่สิบห้านาทีเสร็จขึ้นมาปั๊บก็ส่งขึ้นมาแล้วก็ใส่ไปในน้ำเปล่า
ครับ
ใส่ไปในน้ำเปล่าในขณะนี้ก็เลยไปตั้งตั้งน้ำเดือด
ครับ
ตั้งน้ำไว้หนึ่งหม้อนะคะแล้ว
ครับ แยกต่างหากกัน
แยกต่างหากค่ะอาพอเสร็จเรียบร้อยพอแช่น้ำเปล่าไว้ก็ช้อนขึ้นนะคะอ่าช้อนขึ้นเนี่ยเอาใส่ในภาชนะ
ครับ
ที่ไม่มีน้ำ
ครับ
แล้วก็เทน้ำเดือดเนี่ยลงไป
เหมือนลวกน้ำร้อนอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็ช้อนขึ้น
ครับ
จะใช้ลวกน้ำร้อนเนี่ยอีก สามสี่ ครั้ง
โอ๊ย มันจะเหลืออะไรครับอาจารย์ มัน มัน มันไม่ ไม่เหลวเละลงไปเหรอครับ?
มันเอ่อมันไม่เหลวเละค่ะเพราะว่าเราใช้วิธีลวกนะคะ
ครับ
คือลวกคือพอลวกปั๊บเนี่ยครั้งที่หนึ่งมันแค่โดนผิวใช่ไหมคะ
ครับ
เราช้อนขึ้น
ครับ
นะเทน้ำทิ้งเอาลวกครั้งที่สอง
ครับ
ลวกครั้งที่สามมันจะทำให้มันความร้อนมันสะสมเข้าไปในเนื้อ
ครับ
มันจะทำให้สุกโดยที่ไม่ต้องต้ม
อืม อ๋อ นั่นด้วยส่วน ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับตัวสารส้มที่มันเคลือบผิวอยู่จะได้ออกไปให้หมด
ใช่ค่ะ
นะครับ
พอเสร็จเรียบร้อย
ครับ
เราก็คราวนี้ไปทำน้ำเชื่อม
ครับ
นะคะน้ำเชื่อมก็คือเอาน้ำลอยดอกไม้ที่เราเตรียมไว้ใส่น้ำตาลทรายลงไปต้มให้เดือดชิมรสตามชอบ
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เอามากรอง
กรอง
พวกฝุ่นละอองอะไรทั้งหลายออกให้หมด
ครับ
จากนั้นพอกรองเสร็จเรียบร้อยก็เอาไม่ต้องตั้งไฟแล้วนะคะ
ครับ
เอาว่านหางจระเข้ที่เราลวกน้ำร้อนไว้ใส่ลงไปแช่
ใส่ลงไป อา
มันก็จะทำให้สุกเพิ่มอีกเพราะจากความร้อนของน้ำเชื่อม
ครับ
นะคะทิ้งไว้ให้เย็น
ครับ
พอทิ้งไว้ให้เย็นเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็รับประทานได้โดยที่อาจจะแช่ตู้เย็นถ้าสมมุติเราปรุงไม่หวานมากเราก็จะแช่ตู้เย็น
อืม ครับ ถึงเวลาก็ตักออกมากินได้เลย
ตักมากินได้เลย
แต่มันไม่สาแก่ใจอาจารย์ ถ้าเกิดจะกินเป็นลอยแก้วมันต้องใส่น้ำแข็งครับ
อ่า
ใส่ถ้วยใส่น้ำแข็ง มันจะได้ดูมีความเป็นขนม
ถ้าใส่ถ้วยใส่น้ำแข็งเราอาจจะต้องปรุงรสคือเราต้องคิดไปก่อนนะคะว่าถ้าเราจะเอามาใส่ถ้วยใส่น้ำแข็งเนี่ยเราจะต้อง
ตอนที่ทำน้ำเชื่อมก็ต้องหวานหน่อยหนึ่งอา
อ่าทำน้ำเชื่อมให้หวานขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ
ครับ ทีนี้ในกรณีที่เราทำขายกันนะครับ เพราะว่าของเราเป็นกินง่ายขายคล่อง คืออันเนี้ยกินง่าย กินอ่ะง่าย แต่ตอนทำหลายขั้นตอนมาก
ง่ายแน่เลย <laughs>
แต่มันได้ประโยชน์ไง เพราะว่าอันนี้ถ้าผมดูตามคุณค่าของเขาสำหรับการกินเข้าไปเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ามันจะช่วยบำรุงระบบย่อยอาหารและขับถ่ายนะครับ ลดระดับน้ำตาลในเลือด อันนี้น่าจะเป็นสรรพคุณที่ดีมากเลยนะครับ คือลดระดับน้ำตาลในเลือด แถมยังบำรุงผิวพรรณจากภายในอีกต่างหากด้วย คือตัวเจลเขาเนี่ยช่วยดูแลภายนอกแต่พอเนื้อเขาเนี่ยเข้าไปบำรุงมาจากภายในนั้นคุณสมบัติมันดีแบบนี้
อืม ค่ะ อือฮึ
เราก็เลยชวนคุณผู้ฟังมาทำขายกันดีกว่า
ค่ะ
ฮะ จากที่อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วเนี่ยเนื้อมันจะได้แบบไม่ค่อยมีเนื้อหนังสักเท่าไหร่เพราะว่า
ไม่ค่อยมี ค่ะ
มันต้องลอกไอ้ตัวเปลือกออกแล้วยังต้องลอกวุ้นออกอีก แล้วตัวเนื้อมันเองมาโดนลวกโดนอะไร <laughs> ผมว่ามันจะ
เหลือนิดเดียว
เหลือชิ้นนิดเดียวเองอ่ะ ถ้าเราทำขายเราเพิ่มเติมอะไรยังไงได้ที่ทำให้ตัวลูกค้าเห็นแล้วอยากจะซื้อมีมูลค่าอาจารย์
มีหลายอย่างที่จะเรานึกถึงภาพของการลอยแก้ว
ครับ
นะคะ ลอยแก้วผลไม้ต่างๆที่เป็นผลไม้สไตล์นี้
ครับ
นะคะ ก็อย่างเช่น อ่า วุ้นมะพร้าว
เอามาเพิ่มเข้าไป
เพิ่มเนื้อเข้าไป
อ๋อ ครับ
ก็เราก็บอกไปเลยนะคะว่าเป็นว่านหางจระเข้ผสมวุ้นมะพร้าว
อ่า
นะคะ หรือว่าเป็นว่านหางจระเข้ผสมลูกตาล
ครับ
ตาลอ่อนเนี่ยนะคะหรือว่านหางจระเข้ผสมเม็ดแมงลัก
ครับ อืม ทั้งนี้ ทั้งนี้เนี่ยก็คือเพื่อให้ตัวลูกค้าเราก็ได้รู้ว่าเราต้องการให้บริโภคตัวว่านหางจระเข้เพราะมีประโยชน์ แต่ว่าปริมาณมันนิดนึงเราก็เพิ่มเติมอย่างอื่นเข้าไปเพื่อเพิ่มมูลค่า
ใช่ค่ะ ค่ะอ่ะ
เพิ่ม เพิ่มความน่ากินเข้าไปทีนี้
อันนี้นอกอันนี้ในกรณีที่เราเราเพิ่มตัวเนื้อสัมผัส
ครับ
เข้าไปในน้ำ
ครับ
อีกกรณีหนึ่งคือทำเป็นเครื่องดื่ม
เนี่ยผมกำลังจะพูดถึงอันนี้เลยว่านอกจากเติมเนื้อแล้วนะเติมเปลี่ยนน้ำได้ไหม
ได้ค่ะ
ครับ
ทำเป็นเครื่องดื่มนะคะ ทำเป็นเครื่องดื่มก็คือเราก็ใช้น้ำสมุนไพรต่างๆ
ครับ
อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นน้ำอัญชัน น้ำใบเตย
อืม ครับ
น้ำมะพร้าว น้ำตะไคร้
ครับ
น้ำเครื่องดื่มที่เป็นเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรเราเนี่ยนะ ปรุงรสให้ดี แล้วก็ใส่น้ำแข็งเนี่ยแหละ แล้วใช้ไอ้ตัวว่านหางจระเข้ที่ต้มน้ำตาลเนี่ยนะคะ
ครับ
โดยที่ต้มน้ำตาลให้เข้มข้นนิดนึง ให้ตัวเนื้อเนี่ยมันจะมีความหวาน
ครับ
นะคะ แล้วก็ใช้ท็อปบนแก้วเครื่องดื่ม
อืม ก็คือว่าอันนี้ก็ต้องปรุงรสมาก่อนด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า ครับ มันก็จะยิ่งทำให้เพิ่มมูลค่าได้นะครับ ไม่ว่าจะขายอยู่ใน
ใช่
อ่า หน้าร้าน หน้าร้านนี่พวกเครื่องดื่มเย็นพวกนี้น่าจะขายได้ ได้ดีกว่า
ค่ะ
ส่วนถ้าหากว่าเป็น Delivery เนี่ย คงจะเป็นในส่วนของลอยแก้ว
ในสไตล์ลอยแก้วค่ะ
แล้วก็ให้ลูกค้าไปเติมน้ำแข็งเอา
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จได้ดี เพราะว่าถ้าจะให้ดีมากกว่านี้คืออย่าลืมบอกสรรพคุณของสิ่งที่เขากำลังจะกินเข้าไปนะครับ
ค่ะ
เพราะอย่างที่เราเริ่มต้นรายการกันนะครับ ว่าเมืองไทยเรานี้ ดีจังเลยมีอะไรก็ตามที่เราใช้เนี่ยเราใช้ได้ทั้งภายนอกภายในอย่างที่ว่านี้นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งภายนอกและภายในด้วยเรากินอะไรเข้าไปเราควรจะต้องรู้ซึ่งเราในฐานะคนทำและเป็นคนขายเราก็เอาข้อมูลนี้ให้กับลูกค้าเราด้วยว่าเราทำอะไรให้เขากินเขาจะได้รู้ว่าเขาจะได้รับประโยชน์อะไรนะครับหวังว่าจะประสบความสำเร็จกันทั้งการกินเองแล้วก็การทำขายด้วยนะครับอาจารย์ครับอีกนิดเดียวแถมท้าย
อืม
ลงทุนเยอะไหมครับ ตัวหางจระเข้เนี่ยฮะ
อ่า ถ้าปลูกเองได้
ครับ
แทบไม่ต้องลงทุนเลยลงทุนน้ำตาลอย่างเดียว
มีแค่น้ำตาล อ่าใช่ค่ะกับ
ถ้าปลูกเองแล้วมันก็ถ้าได้สายพันธุ์ที่เป็นกาบใหญ่เนี่ยเจริญเติบโตเร็วมาก
ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าที่
เราได้เนื้อเยอะด้วย
ใช่ได้เนื้อเยอะตอนนี้ที่บ้านเอ่อลงไว้ทั้งหมดยี่สิบกระถาง
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยงไว้เป็นตับเลยนะคะ
อ่า
คือ สำหรับถ้าเกิดลูกค้า ที่เจออะไรนิดๆหน่อยๆที่เป็นเหตุเนี่ย อ่าโดนน้ำร้อนลวกเขากินกาแฟร้อนเนี่ยโดนน้ำร้อนลวก
ครับ ครับ
เด็กอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเอามาช่วยเอาให้ประโยชน์ได้
อืม ครับครับแล้วกินก็ได้ด้วยนะอ่าถ้าอย่างนั้นไปลองทำขายกันดูครับวันนี้พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับหางจระเข้ต้มน้ำตาลหมดเวลาเท่านี้แล้วผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์
ค่ะ กินก็ได้ด้วย
จะสุวรรณและโกมุทคงเทศลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ